ยี่สิบสี่ทีม แปดสิบเก้า คน เดี๋ยวนะ
โอ้โดน
โอ้ เมื่อแตะพื้น
Being tracked by an enemy squad. Evade and
โดนอีกแล้วเหรอ
ตายโดนโดนโดนแล้วครับผม
ทันเดอร์
ทุกตา เรายังคงถูกล่าอีกนานไหม
ปืนอะไรวะเนี่ยอ๋อ
ตลอดไป
โอ้โหไปยืนอยู่ที่โล่งๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย
Gas is moving.
ชอบจริงเลยผมมายืนที่โล่ง
เอส เอ็ม จี เหรอ
All right, your squad's in the safe zone.
ไอ้นี่กี่แม็ก ห้าสิบ
เฮ้ยมีผู้ไฟนะ
ๆท้าทายสำเร็จ
มันไม่มีผู้ไฟนะจ๊ะเฮ้ยเสียงมันอยู่ไหนวะอยู่ข้างบนเหรอ
จริงจริงเหรอจ๊ะ
airdrop เงินผมมีคนเก็บละ
มีปืนมีสโคปให้ก็ได้ปืนนี้ก็ได้
ไม่ดีกว่า
แอล เอ็ม จี บาย
<laughs> ชอบ แอล เอ็ม จี ไปแล้ว
มันมีสโคปฮะ มีปืนนี้ดี
สวยครับ
รอ airdrop นะค่อยเคลื่อน
ว้าว นานๆทีเจอกล่องนี้
เสียงอะไรทางนี้
เสียงอะไรอ่ะ
อืมเสียงเหมือนเครื่องกลอะไรสักอย่าง
อืมฮึ
ถึงชีวิตระเบิดสูญญากาศที่
อ๋อไอ้นี่ tower สองพัน
อืมเอ้ยลืมเติมก่อนเลยตาเติมก่อนได้พี่
ตรงนี้มีที่กำบัง
เออหวังยังมีแผ่นเกาะเลยนี่หว่า มันหาแผ่นเกาะก่อน
ห้าสิบวิ
อืม
ทันเดอร์สีฟ้า ตึกซิกนู้น
เฮ้ยสามสาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหข้างล่าง
ได้ไหม
ข้างหลังข้างหลังทางอีกตัวนะสองตัวสามตัวนะ
เอ๊ะ
เยอะนะ
Your squad mate has entered the gulag.
วิ่งหาไปก้อนมัน
They'll need to survive to redeploy.
มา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 
เราลองทางขึ้นตรงนี้
โอเค ขึ้นบนดีกว่า อีกไปไหนละ เห็นแล้ว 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 มันวิ่งอ้อมแน่เลย
สิบหกวิพี่
Fight. They're R T B at this time.
เดี๋ยว เปลี่ยนแม็กก่อน
แล้วพวก flare drop ไม่ได้ใช้ด้วย
มันได้อยู่ฝั่งขวานะ
ใช่ใช่ผมผมย้ายมา
นี่นี่ทางเดิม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  มาร์คฟ้า
โอ้ผมย้ายมาผมย้ายมา
Black site secure.
โอเคสวย
Good work. The enemy lost track of you.
ผมอ้อมอยู่พี่
Good work down there.
อ้อมดีกว่า อ้อมไปอ้อมไปเดี๋ยวพี่ดึง
ข้างหน้าโอ้สาย drop
อือหือ
โอ้โหล่วงยิงไม่โดนเลย
สาย drop ยิง
ไม่เป็นไร
อืมเขา drop ยิง คิ้วซะด้วย
ผิวอะเร็วมากยิงโดนผมนัดเลย
เร็ว
เห็นเห็น
โดนเข้ากุหลาบไปแล้วนะฮะ
Your squad mate is in the gulag.
โอเค
If they survive, they redeploy.
พี่พี่ซื้ออยู่ข้างหลังนะ
ไปซื้อข้างหลัง
Friendly loadout drops on the
ยังตังค์
ทราบ
way.
ไม่พอดิ
เออได้ไงอุ้ยขวาเสียงเสียงอยู่ข้างล่างเสียงอยู่เท้าอย่าวิ่งดิ
โอเคโอเค ได้ยินแล้ว
โอ้
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
แมนดาว วู้ ไปแล้ว
โอ้โห
เออ
ไม่ได้ แม่นจัด
ตามมันรูดเกาะ
ปืนพกอ่ะ <laughs> ยิงอย่างคม
อย่างน้อยก็เอาเพื่อนไปคนหนึ่งวะ
It's the gulag,
โดน เข้าทุกเม็ดเลย
and you're gonna have to fight to earn redeployment.
มีก๊อปแก้แค้นให้แล้วไอ้ตัวชมพูอ่ะ
You wear those upgrades well, soldier.
เออ ไม่แล้วพี่ก๊อฟก็เข้ากุหลาบนะ
อืม
เอาเรื่องเอาเรื่องเอ้ย
โอเคสวย
A well-earned
อืม
เก็บตังค์เก็บ ตังค์เก็บตังค์
redeployment, soldier.
เก็บเก็บตังค์ เก็บตังค์เก็บตังค์
Stand by.
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทัน
ไม่ไม่เดินหาเลยพ่อหนุ่ม
<laughs>
ซื้อผมก่อนนะถ้าจะซื้อ่
เอ อไปที่ที่พี่ตายเพราะว่าจะมีศพมันอยู่แล้วก็ศพพี่
Gas is closing in.
ไม่ใช่มันลงมาเก็บแล้วนะ
อืมมันโดดลงมาแล้วล่ะมันโดดตามศพก๊อปไปถือว่าศพเพื่อนมันมันได้เก็บหรือเปล่า
ปึ๊บ เค ห้า มีไหมทันเดอร์มีเนาะ
มีมี
มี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 คอนโซลมียกเว้น Nintendo Switch
โอเค
เดี๋ยวนี้ต้องสวิตช์อีกอะ
<laughs> ไม่มีอะไร Nintendo Switch เนี่ย
โอเคเก็บก่อนเก็บให้หมด หาตังค์ก่อนนะ
เก็บสไนด์ด้วยนะ ตังอยู่ข้างบนเมื่อกี้ไงไม่เก็บ
ไม่มี
มี
ที่ไปมาเมื่อกี้ข้างบนน่ะ
อยู่บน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 พุ่มอ่ะที่บนพุ่มไม้อ่ะศพเมื่อกี้เออเออ
จริงเหรอ เห็นด้วยเหรอ
เห็น
เห็นได้ไงวะ
ก็ยังงงอยู่ไม่เก็บวะเออเนี่ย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 พุ่มไม้เนี่ยเดินเลยอ่ะ
เนี่ยนะ
เออเนี่ยพุ่มนี้แหละ เก็บไปแล้วดิเออเก็บไปแล้วสองสองใช่ไหมเมื่อกี้มีพันแปดอ่ะ
เนี่ยนะ
มีพันแปดเป็นสองพันสอง
เออ
อ๋อโอเคโอเค
อ่ามันเป็นเพิ่งชุบเพื่อนข้างหลังเรามาวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
อีกซ้ายแล้วกัน
เนี่ยเนี่ยเก็บดิเออเนี่ยบินไป
ไปแล้ว โอ้ยิงไล่หลังมาว่ะ
ข้างหน้ากำลังยิง ข้างหน้ากำลังยิง
โยกก่อน
เออเออเออตัด
ยาวๆยาว
อืม
ตัดตัดทีนึงไหมอ่ะโดนอีกทีนึงนี่ ฟาวไปนะ
ๆโอ้โหไม่ทันอะไรโดน
กำลังโอ้โห
เจอเกาะใต้สะพาน เกาะไม่มีอีก
เกาะหมดอีกพ่อหนุ่มเอ้ย
ขับรถไปขับรถไป รถมีสักคันอีก เออนี่ไงไปพุ่มก่อนแล้ว
สวย
โดนแท็กฮันเหรอ
ไปคันแล้วครับ
ไปเออออกไป ถนนดิ ถนนสิ ผมกลับ ที่ไหนเนี่ย
อ่ะเดี๋ยว mark ให้ mark ข้ามข้ามเมืองไปเลย
mark มา mark มาเออสวย ที่จุดหน่อยที่จุดหน่อยครับ
ขับรถเล่น
เฮ้ย
โอ้โหกระสุนมาอย่างไว
ป๊อแปะป๊อแปะ
แล้วกระสุนรถ โอ้โหรถอย่างไวด้วยนะ พอแล้วพ่อหนุ่ม
ยิงโดนด้วยดิประเด็น
ป๊อแปะป๊อแปะ
อือ
มันใหญ่มันดังมากเขาก็ยิงมาตามลายทางเรื่อยๆแหละ
<coughs>
ไม่ปัญหาคือนัดแรกโดนไง
ใช่
เฮ้ยกล่องนี้น่าสนใจจะไปละ <laughs> จอดเอากล่องเอาเกาะว่ะ
จอดก่อน มีคงมีของอะไรบ้าง
เต็มเกาะเต็มเกาะ
โอเค เอา
อุ้ย
โอเค พอได้กินขนมหน่อย
ขาดอีกสามร้อย
สามร้อยเอง
บ้านซ้ายน่าจะมี
ไปละ
เพราะว่าเขาจะมีเคาน์เตอร์ยังไงล่ะ
ไป
New safe zone located.
เนี่ยวะ
ข้างหลังข้างหลังเขียวๆเมื่อกี้เอ้า
รถสิพนม
ก็
Fire
เอานี่ไง
บอกมันดัง
sale active.
นี่ตรงนี้ ก็ได้นี่ไปไป
Buy station prices have been reduced.
เฮ้ย
อ่ะ
หลังหลังไอ้นี่หลังหลังหลังกำแพง
อืมยากเหลือเกินนะ
เดินเดินยากอย่างเงี้ย
ยากเย็นเหลือเกิน
เอาพันมาก่อน
สองคนสองคน flash sale สวย
ตังสามพัน เอาได้พอใช่ไหม
เอาตามสบายเลยทุกคน
ไม่ได้ดูรอบๆด้วยนะฮะเรา
ดูอยู่ดูไม่มีไม่มี
หัวปักลงมาเลย
ให้ดูให้หน่อยล่ะ
พอไปของปีศาจ
ไม่ใช่แล้ว <laughs> ปีศาจอะไรอีก
นี่
<laughs>
นี่
สุดหมดสุดหมดสุดหมด
สวัสดี ทีมคนใหม่นะฮะทีมงาน
Gas is inbound.
ไม่ลงกระจายกันนะ
อะไร
ฟาร์มของไม่ลงใกล้กันไม่มีของ
All squad members are in the safe.
อยากได้อะไรไหมอยากได้ของอะไรไหม
เนี่ยเดี๋ยววิ่งซื้อของระวัง
ตังสามพัน เอากล่องกงกล่องเกาะกล่องกระสุนไหม
มีกองกอยโยนละ
โอเค โอ้โห
กำลังหาปืนมีสโคปอยู่ตอนนี้
เอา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 ยังไงวะเนี่ย อ๋อโอเค
เขา
จุดแล้วกัน ซื้อ มา
Fire sale's over. Adjusting prices.
โอ้โหโอ้ไฟเซลไฟเซลโอเวอร์พอดี
Solid work evading the enemy. Now.
เร็วๆครับอยู่นานไม่ได้ฮะ
โอเคพร้อมบวกครับ
จะอยู่นานครับ
อ้าวสิบจุดห้าห้าสองปืนเลยเหรอ
ไม่มีที่กำบังเลยนะตรงนี้นะ
นี่เดี๋ยวเราต้องไปต่ออยู่แล้ว
ขึ้นตึกนี้ไหม
เฮ้ยมันผัดมันผัดไฟเดอร์ว่ะ
ขึ้นตึกชมพูไหม หรือจะไปไหนกันเนี่ย ออกตรงนู้นเหรอ
อืมนี่ไง อืม
เรา มูฟมูฟมูฟ
ได้อยู่นะตรงนี้
หาที่อยู่พี่
ไอ้คราวก่อนเราก็อยู่ตรงนี้กันนะ
ตึกนี้อ่ะตึกนี้น่าสนใจ ตึกนี้ไหมที่ผมมาร์คมาร์คสาม
ไปดิ
ไปก็ได้
มันเด่นเกินอะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ชุดกระเด่นพอเลยไหม
เออ ชุดก็โอ้โห
ขึ้นยังไงวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย ขึ้นขึ้นลงลง
ไม่มีทางขึ้นพี่
ถึงละ
ไม่ไม่มีเหรอ
มีไหม
ถึงยอดแล้วไหมอ่ะ
แล้วคุณขึ้นทางไหนฮะ
มีทางขึ้นเนี่ย
ก็ขึ้นในตึกไงก็เดินขึ้นบันไดมา
ผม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 ตึกพี่
เฮ้ย
มันต้องตึกนี้ ไว้ข้างหลังยิงข้างหลังยิง
โอ้หน้ากากหน้ากาก
ปิงสามไม่ใช่เหรอ ก็นี่อยู่บนปิงอยู่บนปิงเนี่ย ขึ้นบันไดมาเนี่ย
พัดขึ้นทางไหนวะ
ขึ้นบันไดตรง ก็ตรงก๊อฟอะไรขึ้นบันไดวนมาเรื่อย
ไม่มีนะเพื่อน
ๆมีดิ
หาหาบันไดบันได
ต้องลงต้น
เจอละเจอละเจอละเจอทันตามทันไปละ
ต้องลงไปพาเข้าไหมเนี่ย เออ
วิตายทันเดอร์
ไม่มีพี่
Gas is inbound, marking a new safe zone.
ไม่เจอจริงพี่ บันไดวนไหนวะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ลงไปรับ
ชอบ ชอบความความเจอของโลตัสมากเลยนะ
เนี่ยมานี่ดีกว่าไม่ไม่ไม่สนใจละ
นี่ไงเอา ดาว
อ้าว
นั่นไง
ตัวอะไรอ่ะ
ก็โดดลงมาไงจะพาเข้าประตู
วนไม่รู้จะวนยังไงแล้วเมื่อกี้หาไม่เจอ
นี่ประตูอยู่นี่
เอา ชุบมันตรงนี้แหละมา <laughs> คุ้มกันด้วย นู่นฝั่งนู้น
เนี่ยประตูอยู่นี่
ฝั่งนู้น ไหนๆตามโลตัสไป โอเค
ยิงไงข้างหลังโอ้
โถ่เอ้ย บทยังไงก็ง่ายนะขอบคุณเสียงปรบมือนะฮะคน ดู
ยิงกันยิงกันข้างหลังข้างหลัง
ที่ไม่ได้ใช้สไนนะ
นู่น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 
เฮ้ย
เดี๋ยวนะพี่เอ็มจีไปไหนแล้วเนี่ย
อันนี้เหรอ กลางดิ
ล้มหนึ่ง
สวย คือต้องคุ้มกันให้ซะถ้างั้นน่ะ
You got gas moving in.
ทางขึ้นอยู่ไหนนะทางขึ้นอยู่นี่
เนื้อตรงนี้มี
Enemies are dropping into the area.
ไปปล่อยโดน
Skies.
ตรง
To the safe zone.
ยิงไปเพื่อน
โอ้โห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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หน้าสั่น หน้าสั่น
เอ้ยระวังระวังนี่ระวังนี่
ทางขึ้นทางขึ้นโอเคอยู่นะ
เฮ้ยข้างหลัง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 มี
ไปดีกว่าไปไปดีกว่าไปดีกว่า
ไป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  ไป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 
ไปเร็ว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 เข้าวงเข้าวงเข้าวงนี่เลยถ้าปั๊มไปไม่ได้นะ
ทิ้งไปเลยสามนู่นเหรอโอเค
สามสามสาม
กำลังร่อนไป
เดี๋ยวไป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  ทำไมทุกคนเห็นพี่ก่อนวะ
โอ้โหชุดคุณนะ
เฮ้ยเจอคนเจอคนดักว่ะ
เอาขึ้นไม่ได้
อยากไปนะเดี๋ยวเจอคนดักกลางทาง
โอเค
ก็คือไม่ใช่เสียงมันทันแน่เลยแปะแปะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ทันเดอร์อยู่ข้างบน
ปีนปีนหน่อยปีนขึ้นหน่อยมีมอท่าอุ้ยโอ้โหหลัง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 พี่หลังพี่
มีตรงนี้ตรงนี้ หลังไหนพี่มาร์คด้วย
นี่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 แถวนี้ใกล้ๆนี่ แถวนี้นี่ใกล้ๆนี่ปิงสองเหลือง
ปิงสองเหลือง
ไปไหนวะโดนเต็มหลังอ่ะ ข้างในเหรอ
ข้างล่างข้างล่างน้ำ
โอ้โหกระสุนหมด
เฮ้ยโดนแล้ว หาละ
ล้มหนึ่ง
ไปเกาะ ว่ายน้ำขึ้นมาเพื่อนหนึ่งคนนะ
โอ้โหเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ไม่แย่ว่ะ
ตรงหนึ่ง ไปแล้วโว้ย
เข้ามาแล้วมาแล้วกำลังกำลังจะขึ้นอยู่ข้างในตึกข้างในอาคารตัวหนึ่ง
โอเคเพื่อนเห็นแล้ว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 
หลังหลังพี่ก๊อฟ ก๊อฟก๊อฟหลังโอ้โห
ปึ๊บ ล่วง
มันโดดข้ามหัวพี่มา
ล่วงสอง
สวนกันเลย
ไม่ได้ไม่ได้โดดข้ามพี่พี่วิ่งตามหลังมันมา
มันโดดข้ามหัวพี่มาอีกทีหนึ่ง
ปิดประตูก่อน เสียงเท้าวิ่งมาแล้ว
กำลังจะวิ่งโอ้เห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
Enemy U A V overhead.
ลงน้ำเลยนะ
มุดมุดมุดไปมุดไปออกซ้ายนี่ขึ้นขึ้นเหลืองนี้ขึ้นเหลืองนี้วิ่งตรงไป
You got a loadout drop inbound.
ไปแล้วโว้ย
วิ่งตรงวิ่งตรงวิ่งตรงเสียงอยู่ซ้ายเอ้ยเสียงอยู่ขวาไปซ้ายเลย
ไปซื้อกันไหมไปซื้อกันไหม
ซื้อได้นะพี่ซ้าย
ในยันนั่นไงในยันมันปิงแดงขึ้นอยู่นะ
ซ้าย
ซื้อเปล่า
เออซ้ายเลยซ้ายเลย
ซื้อได้ซื้อได้
ซ้ายซ้าย
ไหน
กัดฟันวิ่งทัน
บนหัวบนหัว
ปึ๊บ
โอ้โห
โอ้
นะ
เอาไปเอาไปแล้วได้เออนั่น
ล่วง
อืออือ
ปึ๊บ
โอ้โหหลังตาม
โอ้เรียบร้อยครับผม
ปะโถเอ้ย
Some bitches next time.
โอ้โหลูกพี่
แตกไหม
นิสนี่
Gas is closing in.
โอ้ย
ไม่ยอม
เอา
สี่สี่ห้าศพได้ไงวะเนี่ยโอ้โหตึงจ้าน
จริงๆชายคนนี้
ถึงเวลา